เดิมทีนั้นก็มีการเรียกรับนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 15% นะครับจากยอด เงินจัดซื้อจัดจ้างอยู่ 280,000 นะครับต่อมาก็บอกว่ามีขยับตัวเลขขึ้นมาจาก 15% เป็น 35% ก็เฉลี่ยแล้วนะครับคำนวณ แล้วรายได้หรือเปอร์เซ็นต์ที่จะต้องจ่ายให้กับผอ.โรงพยาบาลบางกรวยนั้นก็อยู่ที่ 93,000 บาท ก็เป็นเหตุทำให้ทางผู้เสียหายนะครับก็คือผู้รับเหมานั้นไม่อาจที่จะจ่ายเงินได้ สวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ กับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงของสังคมไทยที่เป็นข่าวที่สนใจของพี่น้องประชาชนในกรณีที่ข้าราชการ ไปเรียกรับทรัพย์สินและมีความผิดหรือไม่อย่างไร ก็เป็นข่าวคึกโครมใหญ่โตนะครับเมื่อวานนี้ที่ทาง ตำรวจนะฮะปปท.และก็ทางเจ้าที่ปปป.นะครับได้วางแผนจับกุมนะฮะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางกรวย ในกรณีที่เรียกรับทรัพย์สินนะเปอร์เซ็นต์จากการที่ผู้รับเหมารายหนึ่ง ไปยื่นประมูลงานและก็ได้งานไป เกี่ยวกับการติดตั้งจัดซื้อคอมพิวเตอร์โรงพยาบาลบางกรวยนะครับ เดิมทีนั้นก็มีการเรียกรับนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 15% นะครับจากยอด เงินจัดซื้อจัดจ้างอยู่ 280,000 นะครับต่อมาก็บอกว่ามีขยับตัวเลขขึ้นมาจาก 15% เป็น 35% ก็เฉลี่ยแล้วนะครับคำนวณ แล้วรายได้หรือเปอร์เซ็นต์ที่จะต้องจ่ายให้กับผอ.โรงพยาบาลบางกรวยนั้นก็อยู่ที่ 93,000 บาท ก็เป็นเหตุทำให้ทางผู้เสียหายนะครับก็คือผู้รับเหมานั้นไม่อาจที่จะจ่ายเงินได้ เพราะว่าเป็นจำนวนมากเกินกว่าปกติ และก็อาจทำให้ตัวเองนั้นขาดทุน ก็ร้อนใจนะครับก็โทรไปที่สายด่วนนะฮะ ของปปป.นะครับปปท.เพื่อที่จะร้องเรียนในกรณีข้าราชการของรัฐเรียกรับทรัพย์สินก็เป็นเหตุทำให้ทางตัวฝ่ายผู้รับเหมานั้นเดินทางเข้าไปร้องทุกข์ และก็มีการสืบสวนสอบสวนนะฮะของเจ้าที่ปปท.ร่วมกับปปป.นะครับ เมื่อมีการสืบสวนแล้วก็มีการวางแผนที่จับกุมนะฮะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางกรวย หมอนะฮะจับหมอวันนี้ก็เป็นกรณีที่หลายคนบอกว่ามันมีความผิดหรือไม่อย่างไรผิดแน่นอนครับ ในกรณีที่ เป็นข้าราชการของรัฐและเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ในการจัดซื้อจัดจ้าง วัสดุอุปกรณ์มีหน้าที่ในการที่จะ ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของรัฐนะครับ ที่มอบอำนาจให้ เป็นหน้าที่โดยตรงในฐานะเป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาล ในการจัดซื้อคอมพิวเตอร์นะครับ เอามาใช้จ่ายเอามาใช้ในกิจการของโรงพยาบาลบางกรวย ปรากฏว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับอ้างว่า ได้เรียกรับจริงแต่เป็นเรื่องกรณีขอรับเงินมาบริจาคมาเพื่อที่ใช้จ่ายในโรงพยาบาล การที่จะอ้างว่าเป็นกรณีบริจาคนั้นมันต้องเป็นกรณีเต็มใจนะฮะจากทางฝ่ายของผู้รับจ้าง ที่ได้ประมูลงานแล้วก็ได้งานไปทำ แต่กรณีการขยับเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าหากเป็น 15% นั้นอาจจะไม่เกิดปัญหาเพราะอะไรครับเป็นจำนวนไม่มาก แต่นี้ขยับมาถึง 35% ก็ทำให้ทางผู้รับเหมานั้นเกรงว่าตัวเองขาดทุนแน่นอน ถ้าหากว่าจ่ายไป 93,000 ก็ไปร้องทุกข์ จากการร้องทุกข์นะของผู้เสียหายนะครับก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายในคดีนั้นก็ทำให้รัฐ ซึ่งเป็นผู้เสียหายโดยตรง ก็ต้องดำเนินการวางแผนจับกลุ่ม จะเป็นใครก็ตามพี่น้องประชาชนครับถ้าหากว่าเป็นเจ้าที่ของรัฐเป็นข้าราชการแล้วมีพฤติการพฤติกรรมนะครับ กรณีเรียกรับทรัพย์สินนั้นก็เป็นความผิดเรามาดูครับไล่เรียงว่ากรณีการกระทำของ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางกรวยนั้นเป็นความผิดสำเร็จหรือไม่อย่างไรแน่นอนครับ การวางแผนจับกลุ่มมีการเรียกรับและก็มีการส่งมอบเงินนั้นถือว่าเป็นกรณีความผิดสำเร็จ ทางฝ่ายผู้เสียหายก็ได้นำเงินนี้ไปลงประจำวันนะทำตำหนิไว้ ก่อนที่จะส่งมอบให้กับทางฝ่าย ผู้เรียกรับซึ่งเป็นเจ้าที่ของรัฐ เมื่อเรียกรับแล้วนะครับมีผู้จ่ายซึ่งเป็นผู้เสียหาย ได้แสดงเจตนาที่จะวางแผนจับกุมร่วมกับเจ้าที่ของรัฐ ก็นำเงินไปลงประจำวันไปแล้วก็มอบให้กับทางผอ.เมื่อส่งมอบแล้วเจ้าที่ก็แสดงตัวจับกุมนะฮะก็มีการตรวจนับ สภาพของผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะฮะขนาดใหญ่ นั่งกุมหน้าแล้วปล่อยให้เจ้าที่ของรัฐนับเงินครับว่าเงินจำนวน 93,000 นั้นยังอยู่ครบหรือไม่ก็นับไปนะตั้งแต่ 1,000 2,000 3,000 44,000 45,000 นะ 50,000 นะฮะถึง 93,000 นับไปก็ ทำการบันทึกจับกุม กรณีดังกล่าวนั้นทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็สามารถที่จะต่อสู้คดีได้ ในกรณีถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าพนักงานกระทำความผิดตามกฎหมาย หลายคนสงสัยวันนี้เรามาเรียนกฎหมายกันอีกรอบหนึ่งพี่น้องประชาชนครับว่าการกระทำดังกล่าวของผู้อำนวยการโรงพยาบาลนั้นมีความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญาในมาตราไหนบ้างนะครับเรามาดูนะฮะในหมวดที่2นะครับเกี่ยวกับความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ นะฮะ กรณีของเจ้าพนักงานนะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางกรวยนั้นก็ถือว่าเป็นเจ้าพนักงาน นะครับเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 มาตรา 149 บัญญัติว่ายังไงครับพี่น้องประชาชนครับเรามาดูนะครับ มาตรา 149 นะครับผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัด หรือสมาชิกสภาเทศบาล เรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด สำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ชอบเพื่อทำการหรือไม่ทำการใดในตำแหน่ง ไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่ต้องระวังโทษจำคุกนะครับ ตั้งแต่5ปีถึง20ปีหรือจำคุกตลอดชีวิต หรือปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 400,000 บาทหรือประหารชีวิตโทษถึงประหารชีวิตเลยนะครับ คำว่าเจ้าพนักงานเนี่ยก็หมายว่าทางผู้อำนวยการถือเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญานะฮะชัดเจน ประมวลกฎหมายอาญานั้นคือเป็นกรณีที่เจ้าที่ของรัฐนะถูกบัญญัติไว้ ในกรณีมาตราหนึ่งเรามาดูครับว่าทำไมถึงเป็นเจ้าพนักงาน หลายคนสงสัยนะครับพี่น้องประชาชนครับความเป็นเจ้าพนักงานหลายคนดูจุดไหนครับในส่วนของประมวลกฎหมายอาญานั้นได้บัญญัติไว้ในส่วนที่เป็นคำนิยาม พี่น้องครับคำนิยามในมาตราหนึ่งนะฮะ คือจะบัญญัติไว้โดยชัดแจ้งนะครับ เรามาดูครับว่า เจ้าพนักงาน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา1วงเล็บ16หรืออนุ6 16นะครับ เจ้าพนักงานหมายความว่าบุคคลซึ่งกฎหมาย บัญญัติว่าเป็นเจ้าพนักงานหรือ ได้รับแต่งตั้งตามกฎหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ราชการ ไม่ว่าเป็นประจำหรือครั้งคราวและไม่ว่าจะได้รับค่าตอบแทนหรือไม่เห็นไหมฮะ คำเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยจะเป็นกรณีได้รับการแต่งตั้งนะให้ปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าเป็นประจำหรือชั่วคราวจะได้รับค่าตอบแทนหรือไม่ก็ตามก็ถือว่าเป็นเจ้าพนักงาน นะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายมีอำนาจหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 147 มาตรา 147 นี่ก็วางมาตรฐานไว้โดยชัดแจ้งอยู่แล้วว่าเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินนะครับ อัตราโทษสูงสุดคือประหารชีวิต ในกรณีการจัดซื้อจัดจ้างนั้นเป็นกรณียังไงครับเป็นกรณีที่ หน้าที่โดยตรงของผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางกรวยซึ่งเป็นหน้าสูงสุดฝ่ายบริหารในการที่จะกระทำการแทนนะรัฐในการจ่ายเงินให้กับผู้มาประมูลงานหรือรับจ้างนะครับก็เป็นกรณีมีหน้าที่จัดซื้อนะมีหน้าที่จัดการรักษาทรัพย์ไว้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 อีกนะครับ ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดๆ ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริต อันเป็นการเสียหายแก่รัฐเทศบาลสุขาภิบาลหรือเจ้าของทรัพย์นั้นต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่5ปีถึง20ปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 400,000 บาท อันนี้กรณีผอ.โรงพยาบาลบางกรวยนะครับมีหน้าที่ ซื้อคอมพิวเตอร์นะฮะเพื่อที่จะนำมาใช้ในโรงพยาบาลในกรณีคอมนั้นหมดสภาพหรือชำรุด นะก็มีหน้าที่โดยตรง และก็ทำให้รัฐเสียหาย เกิดความเสียหายแก่รัฐนะครับเพราะอะไรครับเป็นกรณีเรียกรับทรัพย์สินและก็ ใช้ตำแหน่งโดยทุจริต ในกรณีที่จะขอรับบริจาคนะฮะสามารถทำได้ไหมมันก็มีระเบียบนะฮะในกรณีการจัดซื้อจัดจ้างแล้วมีของแถมได้ไหมได้ อย่างกรณีบุญถาวรนะฮะเป็นเจ้าของหจก.หรือบริษัท ไปประมูลงานเสร็จแล้วมีของแถมให้กับอบต.เทศบาลได้ไม่ได้แต่ต้องเป็นกรณีบริจาค และต้องเป็นความสมัครใจของฝ่ายผู้รับจ้าง คือฝ่ายผู้ว่าจ้างเนี่ยจะไปเรียกร้องเอาไม่ได้ นะครับแต่ถ้าหากฝ่ายผู้รับจ้างประสงค์จะบริจาคนะอย่างผมไปประมูลงานด้านคอมพิวเตอร์ได้ที่โรงพยาบาลบางกรวย ในวงเงินนะราคาประมูลงานที่จะต้องจัดการ ซื้อจัดจ้างตามคำสั่งของผอ.โรงพยาบาลนั้นอยู่ที่ 280,000 เห็นว่าโรงพยาบาลนั้นยังขาดแคลนอะไรครับกระดาษ หรือคอมพิวเตอร์ นะฮะโน้ตบุ๊กอะไรที่อย่างนี้เราก็มีเห็นว่าเพื่อบริจาคให้กับโรงพยาบาลเราก็แสดงความจำนงบริจาคได้ จะต้องนำมานะฮะนำมาเป็นส่วนกลางหากได้มาแล้วไม่ใช่ว่าเอาไปเก็บไปเงิน 93,000 นั้นผมบอกว่า 93,000 นั้นเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 35% ของเงินอัตราค่าจ้างกันอยู่ที่ 280,000 เป็นจำนวนเงินที่มาก นี่ชัดเจนครับถามว่าแล้วผอ.จะไปจบที่ไหนครับเรื่องนี้ผมว่าจบที่เรือนจำนะอนาคตก็โดนดับ ทั้งวงตระกูลเลยนะครับเพียงแค่เงินจำนวนเล็กน้อยนะฮะ 93,000 ไม่ได้มากมาย มันเป็นกรณีกรรมนะฮะใครก็ตามที่เป็นเจ้าที่ของรัฐเรียกรับทรัพย์สินหรือว่าใช้ตำแหน่งหน้าที่การงานโดยทุจริต เพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ก็เป็นกรณีที่ต้องรับกรรม เรื่องนี้หลายคนบอกว่าแล้วอัตราโทษประหารชีวิตนั้นต้องเป็นความเสียหายแก่รัฐอย่างร้ายแรง นะครับในกรณีเกิดความเสียหายคืออัตราโทษสูงสุดคือประหารชีวิตในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 เรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางฝ่าย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางกรวยว่าจะให้การรับสภาพหรือปฏิเสธ สู้คดีนี้ถามผมว่ายากหรือไม่ยากครับ ยากเพราะว่าหลักฐานมั่นเหมาะเพียงพอแก่การรับฟัง 1นะฮะผู้กล่าวหา หรือผู้เสียหายที่ไปร้องทุกข์นั้นมีการติดต่อประสานงาน มีการพูดคุยการสนทนากับทางฝ่ายผอ.โรงพยาบาล หลังจากนั้นก็ไปร้องเรียนนะผ่านสายด่วน และก็มีการไปร้องทุกข์ตามระเบียบ และก็มีการวางแผนในการที่จะนำเงินสดไปชำระหรือไปจ่ายอันเป็นเงินสินบนให้กับผอ.โรงพยาบาลแน่นอนครับเมื่อรับเงินแล้วก็มีการจับกุมตัวทันทีทันใดไม่ได้ทิ้งช่วงก็เป็นกรณีเหตุเกิดอย่างทันท่วงทีก็เป็นกรณีที่หวาดเสียวเช่นเดียวกัน อัตราโทษสูงสุดประหารชีวิตนะฮะจำคุกตลอดชีวิตจำคุกตั้งแต่5ปีถึง20ปีปรับได้ 100,000 ถึง 400,000 ถึง 400,000 บาทก็เป็นอัตราโทษที่สูงนะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนที่เป็นข้าราชการหรือเป็นพนักงานนะครับคำว่าเจ้าพนักงานนั้นหาใช่ว่าจะเป็นเจ้าพนักงานที่ต้องรับเงินประจำ หรือเงินค้างคาวนะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานได้เงินค้างคาวนะครับ บางครั้งบางคราวนะครับคือประมวลกฎหมายอาญามาตรา1อนุ16บอกชัดเจน ว่าเป็นบุคคลที่รับการแต่งตั้งให้บัตรหน้าที่ ก็เป็นกรณีที่หลายคนอาจไม่เข้าใจว่าฉันไม่ใช่เจ้าพนักงานนะฉันเป็นบุคคลที่รับการแต่งตั้งให้เป็นอสม.เป็นเจ้าที่ ตรวจสอบเรื่องโน้นเรื่องนี้คือเป็นกรณีคือให้ปฏิบัติหน้าที่ราชการ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ข้าราชการประจำ ก็ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา1วงเล็บ16หรืออนุ16นะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแน่นอนครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนและก็ถือว่า เป็นข่าวอุทาหรณ์สอนใจให้กับข้าราชการทุกคนทุกท่าน ที่มีจิตใจคิดคดทรยศต่อความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ตนเอง ที่ต้องพิจารณาให้รอบคอบ เรื่องนี้หลายคนบอกว่ามันจะลงเอยที่ไหนผมฟันธงเลยว่าจบที่คุกหรือเรือนจำพี่น้องครับนั่นคือข้อจริงที่เกิดขึ้นจริงของสังคมไทยวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะนักกฎหมายทนายความก็ออกมาให้ความเห็นและออกมาเล่า ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นกรณีที่พี่น้องประชาชน ซึ่งมีญาติพี่น้องเป็นข้าราชการนั้นต้องเตือนนะและก็อย่าไปคิด อยากได้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เงินอามิสสินจ้างเงินสินบนพวกนี้เป็นเงินบาปพี่น้องครับเราทำมาหากินโดยสุจริตเราเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลนั้นก็มีรายได้ หลายหมื่น และก็มีหน้าที่การงานที่มีเกียรตินะครับแต่วันนี้หลังจากถูกจับก็ทำให้ตัวเองนั้นมัวหมอง ทั้งชีวิตราชการและชีวิตส่วนตัว ครอบครัวก็ต้องโดนถูกประณามว่าเป็นคนไม่ดี พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีขอให้เรามีหลักคิด ให้เราพึงคิดว่าการที่เรามีหลักคิดนั้นเรามีกรอบในการดำเนินชีวิตเราก็สามารถยืนอยู่ในสังคมอย่างสง่างามได้ขอให้คิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเรามีพื้นฐานของความเป็นคนดีแล้ว วันนี้ผมในฐานะนักกฎหมายทนายความและในฐานะนักการเมืองก็ออกมาพูดมาคุยเตือนใจพี่น้องประชาชนที่เป็นข้าราชการ และเป็นเจ้าพนักงานของรัฐหรือเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 1 อนุ 16 ให้พึงระวังในการทำหน้าที่ของตัวเอง พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดอย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นลดแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทอง หรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดี เป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหนหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหนหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าได้หนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน